สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูน้ำปั่นอีกแล้ว น้ำปั่นที่รับประทานแล้วสดชื่น ชื่นใจมากๆในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ก็คือน้ำส้มปั่นนั่นเองค่ะ วันนี้วัตถุดิบไม่เยอะไม่ยุ่งยาก พร้อมทำกินทำขายได้หมดเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือส้มค่ะ วันนี้แอดมินใช้ส้มอยู่ที่สองลูก ก็ใช้เป็นพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ จะปั่นทั้งเนื้อเลย เพราะว่าจะได้ไฟเบอร์ของส้มด้วย ก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะ แอดมินก็ปอกให้ดูหนึ่งลูกก่อน ส่วนอีกลูกหนึ่งแอดมินจะไปทำเป็นส้มตกแต่งในตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวมาหั่นให้ดูกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วตกแต่งตอนท้ายก็คือจะมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ใช้หนึ่งแก้วต่อหนึ่งชิ้นนะ และวันนี้ก็ปั่นทั้งหมดเลยอยู่ที่สองลูกค่ะ ก็อีกลูกนึงนำไปปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้จะได้ปั่นได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นค่ะให้มาเช็คดูว่ามีเมล็ดไหม ก็ให้เอาเมล็ดออกไปค่ะ ก็นี่ก็เอาออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะได้กากใยของส้มด้วยเลยวันนี้ มีไฟเบอร์แบบเต็มๆค่ะ เวลาเราทำขายก็จะต้องเหลือตกแต่งไว้อย่างนี้นะคะ หนึ่งแก้วต่อหนึ่งชิ้น ต่อไปค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลย ก็จะมีแก้วหนึ่งแก้วนะ ให้ใส่เนื้อของส้มลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ไซรัปหรือว่าน้ำเชื่อมลงไปอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นบีบมะนาวลงไปครึ่งซีกหรือว่าหนึ่งซีกนะคะ บีบมะนาวลงไปหนึ่งซีก เพราะว่าส้มหวานเกินไปต้องใช้น้ำมะนาวช่วย แล้วก็เกลืออีกปลายช้อนเล็กน้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือน้ำแข็ง น้ำแข็งก็ตักมาหนึ่งแก้ว ใส่ลงไปในโถปั่นเลย จากนั้นก็ตักน้ำแข็งมาอีก ตักมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ใส่ลงไป ต่อไปก็เทน้ำส้มลงไปกับเนื้อส้มค่ะ แล้วก็นำมาขึ้นปั่นเลย จากนั้นก็กดปั่นได้เลยค่ะ แล้วก็ปั่นเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ในขนาดของแก้ววันนี้ใช้อยู่ที่ สิบหก ออนซ์นะคะ ส้มสองลูก ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ในส่วนของน้ำแข็ง น้ำแข็งก็หนึ่งแก้วกับอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ เวลาจัดเสิร์ฟจะได้พูนๆสวยๆแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยส้มหั่นสไลด์บาง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมปิดฝาโดมด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำน้ำส้มปั่นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ